พี่น้องเอ๋ยคันได้กินลาบซี้นอย่าลืมแจ่วแพวผัก กินพาเงินพาคำก็อย่าลืมกระเบียนฮ้าง อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้สาวน้ำยืนกลับมาเยี่ยมมายาม แม่เตี้ยหนองกินเพลผู้ปลูกผักหอมเปงามๆอีกเทื่อหนึ่งค่ะ หลายคนเข้าไป ติดตามเบิ่งคลิปที่สาวน้ำยืน มาถ่ายแม่เตี้ยปลูกผักหอมเป หลายๆคนอยากได้แนวอยากได้ในนะคะ เพื่อไปปลูก เดี๋ยวสิมาถามให้พี่น้องคะว่าเพิ่นมีในผักหอมเปแบ่งพี่น้องบ่แล้วก็การดูแลจั่งใดจั่งงามปานนี้ถือว่ามาเยี่ยมมายามอีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวตามเข้าไป หาแม่เตี้ย ในพูนนะคะ เห็นถอนผักหอมเปอยู่ในพูนนะคะ เดี๋ยวตามสาวน้ำยืนเข้าไปค่ะ สวัสดีค่ะแม่เตี้ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณพ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
แม่เตี้ยกับพ่
ประยูร
อประยูนนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้สาวน้ำยืนมาเบิงแม่เตี้ยหนองกินเพล เก็บผักหอมเป ผักหอมเปถอนเลยเนาะเอิ้นถอน
ถอน
<laughs> เอิ้นถอนอยู่บ้านหนองกินเพลนะคะตำบลหนองกินเพลนี่เนาะ
จ้า
ตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เฮากำลังถอนเพื่อที่จะเอาไปขาย จักรอบแล้วนี่แม่ ขายไปนี่
รอบแรกจ้ะรอบแรก
รอบแรกแต่บ่ทันได้ทั่วแปลง
แม่นบ่ทันได้ทั่ว
เอาจั่งซี้ซะออกไปแล้วจักถุงทั้งเบิด
โอ้ยนับบ่ถ้วนล่ะเว้ยมันหลายรอบหลายมื้อแล้วนับ <laughs> ยังทันได้ครึ่งอยู่นี่เราก็เฮ็ดแต่นี่กันมานี่ยังแต่นี่ลงไปนี่
บู เว้า แม่น น้อยเดียวเสี้ยวเดียวหนึ่งเนาะ นับบ่ถ้วนว่าซั่นพี่น้องเป็นตาออนซอนนำคักเป็นจั่งใดล่ะแม่ราคาขยับขึ้นมาแหน่บ่
ไคแหน่มื้อนี้ไคแหน่ซุมไอ้ขึ้นมานี่โดนแล้วล่ะได้พอเดือนแล้วบ่โต
จ้ะ
อาทิตย์สองอาทิตย์นั่นล่ะ
ตกถุงละ
ถุงละ50 บาท
50 บาท คือกิโลละ
กิโลละ10 บาทบ่โต
10 บาทแล้วเนาะสาวน้ำยืนมาถ่ายแม่เตี้ยปลูกผักหอมเปไปคลิปหนึ่งก็ต้องขอบคุณพี่น้องได้หลายที่เขามาเบิงจักไปลักขึ้นแสนกว่าวิวแต่ยามใด
โลละ
<laughs> มื้อวานนี่มาเห็นทักมาหาเพิ่นแม่ เอ้าคลิปแม่คนเบิ่งเป็นแสนแม่ก็เลยว่า มีผู้โทรหาบ่แม่
โทรหลายอยู่
โทรหลายอยู่ ส่วนหลายเขาเจ้าโทรมาหยัง
โทรมา ลางคนก็โทรมาถามในลางคนก็โทรมาเล่นว่าปลูกจั่งใดจั่งใดแบบว่าเพิ่นนั่น มักเกษตร แต่ว่าเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าบ่มักเฮ็ดดอกแต่ว่าโอ้มักเบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
จ้ะ
มาเบิดเดะสระบุรีพู้นแถว
แม่นบ่คะ
ทางใดมาเบิดแถวอิหยังก็
โอ
สระแก้วสระเจ้อกรุงเทพเนาะ
้
ขอนแก่นก็โทรมา
จ้ะ
โทรมาหลาย
จักหน่อย แม่เตี้ยสิบ่ได้ถอนผักหอมเปล่ะค่ะคาแต่รับโทรศัพท์พี่น้อง
<laughs>
สงสัยต้องให้แอดไลน์แล้วแบบนี้เนาะ มีเวลาจั่งไปตอบเขาเจ้าเนาะ เล่นไลน์อยู่บ่ปกติแม่เตี้ย
เล่นอยู่
นั่นล่ะ
บ่ค่อยได้เบิ่งโทรศัพท์ปานใด บ่ค่อยได้อันนี้ เฮ็ดแต่เวียก
ให้เขาเจ้าแอดไลน์เอา ก็ถามคำถามหนึ่งที่เห็นอยู่ในหั้นนั่น คำถามแรก มีในผักหอมเปขายบ่ เพิ่นว่า แม่เตี้ยมีแบ่งบ่คะ
ก็มี พอมีแหน่อยู่ แต่ว่ามันก็บ่หลายหั้นนะ
ค่ะ ก็พอมีอยู่เด้อค่ะเด้อ แต่ปัญหาตอนนี้เห็นแม่เตี้ยบอกว่าบ่มีคนเอาไปส่งให้ หมายความว่าบ่มีเวลาที่จะ
บ่มีเวลา
ไปรษณีย์ ลองทักสาวน้ำยืนมาก็ได้ ในส่วนหนึ่งเนาะ ถ้าแม่นอยากได้จั่งใด เดี๋ยวสาวน้ำยืนอาจสิเบิ่งให้นะคะพี่น้อง ก็ลองแอดไลน์สาวน้ำยืนในใต้คลิปมาแล้วกันเนาะ หลายคนบัดตานี้ที่เห็นอยู่ในคอมเมนต์ เพิ่นว่า ไสว่าปลูกง่าย แต่ว่าเจ้าของเอาไปปลูก ปลูกจั่งใด มันคือตายเบิด ว่าซั่น บ่เคย ปลูกบ่ได้จักเทื่อ เพิ่นว่า ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะแม่เตี้ย
แม่น เพิ่นก็โทรมาถามคือกันว่า เพิ่นไปสั่งเอาอยู่ร้าน ไปปลูกอยู่ร้าน มันคือบ่เกิด เพิ่นว่า อยากได้พันธุ์มัน เพิ่นว่า
จ้า สำหรับแม่เตี้ย แม่เตี้ยว่าปลูกง่ายบ่คะ
ปลูกง่ายแหล้ว
ค่ะ ปลูกง่ายนั่นแหล้ว
หว่านถิ่มไว้เนาะ ก็หดแต่น้ำ เอาแต่หญ้ามัน
เดือนหนึ่งนี่ คันบ่เห็นเกิดมาก็ถือว่าบ่เกิด
ค่ะ
เดือนหนึ่ง
ก็คือหว่านถิ่มไว้เดือนหนึ่ง
แม่น
หดน้ำอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ ถ้าเขาเกิดก็เกิดเลย
เกิดก็คือเกิด 15 มื้อนั่นแม่นชัวร์เลย
เอา 15 มื้อซะ
15 มื้อนี่สิปืดเขียวปีขึ้นมาเลยนำพื้นนี่
อ๋อ หว่านไปแค่ 15 มื้อนี่ก็เห็นแล้ว
แม่น 15 มื้อ ถ้าเลย 15 มื้อไปก็เบิ่งเดือนหนึ่ง ถ้าเดือนหนึ่งมันบ่เกิดนี่ก็แสดงว่าไถถิ่มใหม่
พู้นพ่อลาวแบกออกไปแล้วนะคะ
แบกไปแช่น้ำไว้
แบกออกไปไว้ก่อนบ่คะ ต้องล้างนำบ่คะแม่เตี้ย
เอาไปไว้ซะก่อน
ค่ะ
จั่งยามมื้อแลงจั่งเฮ็ด ยามมื้อแลงก็พากันล้าง ก็ลอกนะ
ล้างแล้วก็ต้องลอก ลอกในต้นเขานำ
แม่นลอกแต่ง
อ๋อ จ้ะ ต้องลอกออกจั่งซี้ ต้องดึงใบเหลืองๆออก
แม่นดึงใบเบ้ามันนี่ ใบเหลือง
ต้องซ่อมนำเนาะ
ซ่อมนำ
จ้ะ หลายคนก็ยังถามอยู่นั่นล่ะว่า เป็นหยังเจ้าของเอาไปปลูกแบบซื้อนำตลาดน่ะนะแม่เตี้ย แบบ
จ้า นั่นล่ะ ตัด เพิ่นก็เว้าจั่งซั้นล่ะมา เพิ่นก็ถามคือกัน
มันคือตายเพิ่นว่า มันคือบ่รอดเพิ่นว่า เอาจั่งซี้ แม่เตี้ยเว้าให้ฟังใหม่เลยค่ะ วิธีการเตรียมดินตั้งแต่สิปลูกนี่ค่ะ เฮ็ดจั่งใดเกาะ ไถบ่ ไถดิน
ก็ไถดินซะก่อน
จ้า
ไถดิน พรวนดิน
จ้า
บาดนี้ก็ เฮาก็เอาปุ๋ยปรับสภาพดินน่ะเนาะ
จ้า
หว่านรองพื้นนำกับปุ๋ยนำ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยไอ้ขี้ควาย ปุ๋ยคอกเฮานี่ล่ะ
ปุ๋ยคอก
แม่น เฮาหว่านไปเลย
จ้า
เฮาก็มาไถปั่นอีกทีหนึ่ง
ไถปั่นอีกเทื่อหนึ่ง
แม่น ให้ดิน ให้ฝุ่นน่ะมันเข้าคลุกเคล้าเข้ากัน
จ้า จ้า
บาดนี้เฮาก็จั่งค่อยหว่าน
จ้า
หว่านแล้วเฮาก็เปิดน้ำใส่ สปริงเกอร์ใส่
ค่ะ
ก็เท่านั้นล่ะก็แล้ว เฮาก็หดน้ำซุมื้อซุมื้อ
ค่ะ
ถ้ามันชุ่มฝนฮำก็บ่ต้องหดมันน่ะเนาะ
ค่ะ
เฮา
ก็เบิ่งเขาเจริญเติบโตแค่นั้น
แม่น
ตั้งแต่เขาเกิดมานี่ แม่ก็แค่หดน้ำ
ก็หดน้ำ
ใส่ปุ๋ยหยังอีกนะคะ
ก็บาดนี้ก็ใส่ปุ๋ยเร่งบาดนี้
ยามใด จักเดือนคะว่าเขาเกิดมาจักเดือน
เดือน จั่งใส่ 2 เดือนพุ้น 3 เดือนพุ้นเด้
3 เดือนจั่งมาใส่
แม่น 2 เดือน
ใส่ปุ๋ยหยังนะคะบัดนี้
ใส่ปุ๋ยเร่งคือเก่า
เอาปุ๋ยหยังใส่
สูตรหยังล่ะ สูตร 10 20 25 นี่ล่ะ ของท็อปวันบ่
25
แม่น ของท็อปวัน 25
ค่ะ ใส่จักเทื่อ
เอาแม่ สูตรอันนั้น ใส่รอบตอนมาถ่ายรอบก่อนเฮาก็หว่านสองเทื่อเนาะ บาดนี้เฮาก็บ่ได้เก็บ บาดก่อนสิเก็บอีก เฮาก็หว่านอีก หว่านให้ฮากมันฟู ให้มันหลกง่าย
ค่ะ
ก็มาหว่านอีก
ค่ะ
เออ นั่นล่ะ อันนี้ก็บ่ได้หว่านอยู่ ว่าหลกแล้วเบิดนี่จั่งสิหว่านอีกนี่
สรุปตั้งแต่แม่เริ่มปลูกมาน่ะ ฮอดจักเดือนคะ เฮาจั่งเก็บได้นี่
3 เดือน
3 เดือน
แม่น ใส่ก็เบิ่งนำว่าต้นมันงามบ่
อ๋อ ค่ะ
ก็แล้วแต่คนเด้ ลางคนก็เฮ็ดงาม ลางคนก็เฮ็ดบ่งาม
ค่ะ
คือปีนี้ไปเบิ่งทางโคกเพิ่นว่าเฮ็ดยาก ขนาดแม่ไป
ค่ะ
ไปเรียนนำเพิ่น ไปเบิ่งสูตรนำเพิ่น เพิ่นยังบ่เฮ็ดได้งามส่ำนี้
ค่ะ
ไปเว้ากันอยู่ว่า อุ้ย เป็นหยัง ขนาดเรียนสูตรมานำเพิ่นเด้นี่เป็นหยังมันคือบ่งาม
ค่ะ
ของเรามันสิเป็นโรคไหม้ ลาวว่า ปีนี้มันเฮ็ดยาก มันเป็นโรคไหม้
เป็นเหลืองๆ ของเขาเจ้า
แม่น เป็นโรคเหลืองใบไหม้
ค่ะ นี่งามหลายพี่น้อง
งาม
นี่ จับมา ประมาณ 3 เดือนเนาะแม่เก็บขาย
3 เดือน นี่อยู่นี่มันก็สิ 4 เดือนแล้วนี่
ค่ะ ตอนนี้เริ่ม ประมาณ 4 เดือน
4 เดือนแล้วนี่
แต่จริงๆ 3 เดือนก็เริ่มได้เก็บขาย
เริ่มได้ย้อนแล้ว อ๋อ ย้อน 3 เดือน
ค่ะ ก็แค่ใส่ปุ๋ยแค่จักรอบนะคะ จาก
สามรอบ
4 เดือน
สามรอบ
สามรอบ
สามรอบแล้ว
ซ้ำรอบละเดือนนั่นล่ะเนาะ
แม่น
คือให้เวลาเขาเกิดนำน่ะนะ อีกเดือนหนึ่งนะ โอ้
หว่านปุ๋ยมานี่สามเทื่อ บาดนี้ว่าหลกแล้วนี่ จั่งสิค่อยให้มันเงยซะก่อนเนี่ย ก็สิเอาปุ๋ยหว่านอีก
ค่ะ
ก็สิจ่งไว้บาดนี้
ค่ะ
ให้มันใหญ่ ให้มันยาวกว่านี้จั่งสิเก็บ นี่มันเก็บบ่แล้วง่าย เฮ็ดจั่งใด ค่ะ มันแล้วได้มื้อละน้อยๆ เองได้นี่
ดอกเขาเริ่ม <laughs>
ดอกจนสิแก่แล้วนี่
ปลูกประมาณเท่าใดก็คือแม่เตี้ย ถึงงานบ่คือ
บ่ บ่ค่ะ
บ่ถึงงานเด้พี่น้อง
งานกว่าๆ
แต่ว่าหลกบ่ทันนะคะ เออ ประมาณงานหนึ่ง เอ้า แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดนำบ่ทัน เพราะว่าเขาใหญ่เร็วเนาะ
เฮ็ดนำบ่ทัน
ไอ้ถอนออกไปข้างหลังใหญ่เกิดขึ้นอีกแล้วแม่นบ่
ข้างหลังก็เงยขึ้นมาก็ขึ้นนำก้น ใหญ่นำก้น
แตกขึ้นอีกแล้ว สิวนกลับจั่งใดล่ะบัดนี้ ของข้างหน้ายังบ่ทันแล้วอยู่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวสิมีคนบอกว่ารับคนงานบ่ <laughs> ถ้ามีลูกสาวก็สิบอกว่าบ่รับแต่ลูกเขย <laughs> อัน
ก็ค่อยหลกไปนี่แหล้วเฒ่าสองเฒ่า
ดอกนี่เนาะกำลังเริ่มออกก็ต้องเด็ดถิ้มก่อนเนาะตอนนี้เพราะว่าเราบ่เอาแนวเนาะ
เด็ดถิ้ม แม่น เพราะว่าเราบ่เอาแนวเราก็หลกออก
แต่ว่าก็บอกแม่เตี้ยไว้อยู่พี่น้องว่า จงแนวไว้แหน่เด้อจักหม้องแหน่เด้อ <laughs> ไว้ปันพี่น้องเราผู้อยากได้เนาะออนซอนหลาย อันผู้ใดก็ถามผู้ใดก็ถามเพิ่นใส่ปุ๋ยหยังเพิ่นใส่ปุ๋ยหยังเราก็บอกในคลิปอยู่ว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยคอกแม่นบ่คะแม่
แม่น
ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็มาเร่งตอนใดก่อคะ
ตอนมันได้2 เดือน3 เดือนนี่ล่ะมั้ง
ค่ะ เป็นปุ๋ยเร่งเกี่ยวกั
เป็นปุ๋ยเร่ง แม่น
บใบเขาบ่คะ
แม่น เกี่ยวกับใบ เพราะว่ามันเริ่มแตกใบแล้ว
สูตร 25
เริ่มมีใบแล้วเดะ เราก็เริ่มเอาเฮ็ดเอาใบมันบาดนี้
จ้ะ จ้ะกะนี่นะคะ มาถามให้แล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยจักแม่นมีคำถามหยังดอกอีกแหน่เขาเจ้าถามหยังอีกแม่ ที่ถามกับแม่เตี้ยเองน่ะจำได้บ่ <laughs>
โอ้ มันก็จำบ่ได้เนาะ
ส่วนหลายมีแต่ว่ามีแนวมันบ่มีในมันบ่บ่
แม่นส่วนมากมีแต่มีแนวบ่ มีพันธุ์บ่ ซื้อพันธุ์มาแล้วมันบ่ได้ผลจั่งซั้นนะเพิ่นว่า
เออค่ะค่ะกะเพิ่นปลูกได้ผลก็มีแต่คนสนใจนำคือว่าล่ะเนาะจ้ะ
ที่จริงเพิ่นว่ามันเฮ็ดบ่ยากเดะ แต่ว่าปีนี้มันคือเฮ็ดยากแท้บุเลาว่า
ค่ะ
นำฟ้านำฝน
กันบ่
ขนาดปลูกบักถั่วไว้ยัง อั่น
เหลือง
เป็นใบด่าง
นาน
ด่างเหลืองๆนั่น
ก็นั่นล่ะมันแล้งล่ะหนูว่า
มันมานำโรคนำอันนี้
<chuckles>
มานำฟ้านำฝน
แต่ว่าเราก็น้ำพออยู่เนาะมันก็บ่น่าจะเป็นปัญหา
น้ำพออยู่ แม่น เราก็มีน้ำอยู่ มันบ่ได้เกี่ยวกับแล้งเดะ เพราะว่าเรารดน้ำตลอด
ก็สิเป็นปีของเขา <chuckles>
บักถั่วนั่นฝนตกมาแล้วมันก็
ว่าสิ
เหลืองในมื้อเดียวเอ้า
เป็นจั่งใดก็ว่าสิไปถ่ายสวนบักถั่วอยู่นี่ <laughs>
โอ๊ย เก็บขายหลายรอบแล้วจนสิวายล่ะ
โอ๊ยบ่ได้ถ่ายจ้อย
บักถั่ว
บ่ทันแล้วเนาะ
บักถั่วโควิด
บ่ทันแล้วนะเออจ้ะก็มาเยี่ยมมายามแม่เตี้ยอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องมาหาขอผักเพิ่นไปกินนี่ล่ะนะคะ <laughs>
เออ ไปมาก็
<chuckles>
ฝากคุคนนั่นล่ะ
จ้ะโอ
บ้าน้ก็หมู่ก็มาเอาสองคน
จ้ะจ้ะผู้ใดสนใจอยากมาซื้อฮอดแปลงกะเชิญนะคะพี่น้องค่ะราคาบ่แพงก็คือยามเก็บยามหยังนี่บ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังแม่นบ่คะ
บ่ได้ฉีด ฉีดหยัง
จ้ะ
เราเก็บกิน เราลุย เราบ่ได้ฉีดเดะ
เพราะฉะนั้นปลอดภัยปลอดภัยค่ะ
ฮอดแต่ปุ๋ยก็ยังบ่ได้ใส่อยู่ <chuckles>
<laughs> ขนาดบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยยังงามปานนี้อะใส่2-3เทื่อเนาะตั้งแต่ปลูกมา
นั่นล่ะก็ใส่แต่ก่อนสิหลกนั่นล่ะเทื่อหนึ่ง
ค่ะ จ้ะ
บานใส่แล้วก็หลก
จ้ะ
หลกแล้วเท่าปานนี้ยังบ่ทันได้แล้วอยู่นี่ บ่ทันได้อันนี้อยู่
งามหลายเราจะเห็นในมัน
ในมันบ่
แม่เตี้ยมีบ่อยู่บนบ้านอ๋อเดี๋ยวจักหน่อยสิพาขอย่างออกไปเบิ่งแหน่เด้อ
มี จ้า
พี่น้องอยากเห็นอันบ่เคยเห็นเพิ่นว่าเคยเห็นแต่เขาปลูกแบบเป็นต้นเพิ่นว่า
เออ
มันมีในมันนำมีเมล็ดมันด้วยเหรอคอมเมนต์เพิ่นเว้าก็เลยว่ามีตั่วเนาะ
<chuckles>
กับแม่เตี้ยนี่เด้เอามาปลูกอยู่นี่เนาะเมล็ดมันเนาะ
แม่น
ปลูกด้วยเมล็ดผักหอมเปแต่หลายพื้นที่เขาเจ้าปลูกเหง้านั่นนะค่ะแบบแยกออกปลูกอะนะอุ้ยบ่ทนดอกค่ะแบบนั้น
แม่น บ่ทนแปะดอกบ่ทน
เนาะ ว่าแม่นดำนาซะแล้วนั่น
เหน็บดอกโอ๊ย
<laughs> จิ้มไปจิ้มไปแต่สิแล้วเนาะนี่หว่านอื้อไว้เลยแม่นบ่
หว่านเลยบ่พอ
บ่
5 นาทีก็แล้ว <laughs>
บ่5 นาทีก็แล้ว หว่านจากๆไปโลดเนาะเออเดี๋ยวให้เพิ่นขนออกไปอีกจักกะตานี่เดี๋ยวให้แม่เตี้ยพาไปเบิ่ง เม็ดผักหอมเปนะคะพี่น้องคะ มีหลายคนที่ถามนะคะมื้อนี้ได้คำตอบแล้วนะคะว่า
อืม
ในผักหอมเปมีบ่มีเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งนะคะ แล้วก็ผักหอมเปนี่ก็ ผักชีฝรั่งเด้เนาะภาษากลาง
ชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อย เพิ่นเอิ้นเนาะ
อืม เอิ้นได้สองอย่างเนาะ
ก็ หลายอย่างค่ะ <laughs> แต่ละพื้นที่เฮาเอิ้นผักหอมเปผักเปแล้วแต่เดะลางคนบ่มีหอมก็มีผักเปผักหอมเป ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อย เอาในไว้เฮ็ดแนวก็ได้หรือสิเอานี่เหง้าจั่งซี้เราตัดไปกินนี่ตัดในส่วนบนไปกิน
อืม
เอาหม้องที่มี เหง้าเขานี่ไปปลูกได้คือกันค่ะปลูกส่ำกินเนาะปลูกส่ำกินสาวน้ำยืนเอามาเหน็บไว้ค่ะก็ได้อยู่แต่ว่าเขาเจ้าว่า ไม่ได้ที่บ้านปลูกยังไงก็ไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็จักสิว่าจั่งใดแม่นบ่แม่เตี้ย
แม่น
แล้วก็หลายพื้นที่เขาเจ้าแพงแรงกิโลกรัมหนึ่งอะ แพงมากเพิ่นว่า
เออ
อันทางเราคือถูกมากว่าซั้น <laughs> อันนี้ต้องพิจารณาแม่เตี้ยเอาไปขายไสคะ
อันตลาดวารินค่ะ
เอาไปขายเองบ่คะ
แม่นบ่ได้เอาไปขายไปส่งเพิ่นเลย
เอาไปส่งเลยอ๋อ
แม่นตลาดวารินเจ้าหนึ่งอัน
อ๋อ
ไอ้อิหยังเกาะโตอีมื้อเจริญศรีเจ้าหนึ่งมื้อเช้านี้
ค่ะค่ะนี่เอาไปส่ง
ลกได้เท่าใดเพิ่นเอาเบิดมันบ่มีปัญญาลกให้เพิ่น
โอ้ยฟังแหน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าราคาคือบ่ขยับไปแหน่
เออ ราคาหั้นบ่ขึ้น
<laughs> ราคาบ่ทันขึ้นแต่ว่ามีเท่าใดเอาเบิด
อืม เพิ่นเอาบ่อันนี้เลยเพราะว่า
ค่ะ
เพิ่นเห็นมันงามเพิ่นเห็นผักมันงาม
มันงามอีหลีแล้วมันอ่อนเนาะสังเกตผักชีใบเลื่อยผักหอมเปแม่เตี้ยนะคะสิบ่คือทั่วๆไปพี่น้องสาวน้ำยืนสังเกตใบเขาจะนิ่มใบเขาจะอ่อนๆบ่แข็งนะคะเนี่ยขอบใบนี่ปกติบางอย่างถ้าเรามือเฮ็ดจั่งซี้มันสิเป็นหญ้าขวกๆเนาะ
อืม
อันนี้นิ่มพี่น้องคะนิ่มใบนิ่ม กินกับหยังได้แน่นี่แม่ กินกับลูกชิ้นแม่นเลยเนาะ
อืม
กินกับส้มตำก็ได้ ปุ้มใส่โลดพี่น้องแบบนี้หรือว่า
แต่ว่ามันก็อั่นก็แม่น
ในส่วนประกอบของพวกแจ่วฮ้อน
มันบ่มีเลื่อย มันบ่ค่อยมีเลื่อยมันเนาะ
ค่ะ เออไม่มีใบเราเรียกผักชีใบเลื่อยแต่มันบ่มีเลื่อยคมนะพี่น้อง เลื่อยนิ่มแฮง ปาดหยังบ่ได้ดอกค่ะแบบนี้ ปาดหยังบ่ได้อีหลีนิ่มนะคะ เป็นใบนิ่มแล้วก็สาวน้ำยืนเคยเอาไปกินแล้ว คือม้วนๆกินแบบเคี้ยวง่าย เขานิ่มน่ะ มันบ่แข็งพี่น้อง บางเทื่อเราอาจสิเห็นก้านใหญ่ๆใบแข็งๆก็อาจน่าจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ของแม่เตี้ยจะเป็นแบบนี้นะคะ คือนิ่มแซ่บ กำไปนี่บ่มีหยา ปกติถ้ากำจั่งซี้อาจสิโอ๊ะ <laughs> มันปักมือน่ะนะ
ปักมือ
เออ นี่บ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ ใบนิ่ม ใบงาม เอามาจากพี่น้องติบ่คะ
จ้ะเอามาจากพี่น้อง
จ้ะ จ้ะ
เฮ็ดเป็นโล่ง
ปีนี้แนวขึ้นราคาแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ได้ยินแว่วๆมา <laughs> ขยับไปแล้วนะคะ ผู้ใดสนใจก็จั่งทักมาแล้วกันเนาะ จ้ะ
เดี๋ยวสิเอาไป ก็สิอันนี้ฝากไว้สาวน้ำยืนให้ไปขายให้เพราะว่าแม่บ่มีเวลา
ค่ะ <laughs> สิฝากสาวน้ำยืนไปขายให้
ยากแรง
ได้ค่ะ ผู้ใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาแล้วกันเนาะ
จ้ะ
จ้ะ ไอ้มื้อนี้เก็บจักถุงคะหรือแล้วแต่ได้
แล้วแต่เก็บได้เฮ็ดได้ <laughs>
พ่อค้านั่นรับบ่อั้น
พ่อค้านั่นเอาบ่อั้น
พ่อค้าแม่ค้ารับบ่อั้นอ๋อ
แม่นเพิ่นเห็นมันงามเพิ่นออนซอน
จ้า
ผักกำลังงามส่ำนี่
จ้า รับบ่อั้นแล้วแต่เราสิถอนได้
เพิ่นเลยอยากได้หลาย แม่นแล้วแต่สิถอนได้เฮ็ดได้
โอ้ เนาะ
คันสิจ้างคนเพิ่นก็บ่จักเฮ็ดให้เพิ่นสิมาเอารถต้นน้อยให้
จ้างคนเพิ่นก็บ่หย่อนเพิ่นก็เอานำม่วนเบิด
แม่น เขาเจ้าก็สิถอนเอาถอนเอาเบิดเลยเนาะ
เลยเฮ็ดเอาเองซะมันแล้ว
แม่นค่ะ
ค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะวะ
ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นเนาะแม่เนาะ
แม่นได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นล่ะ
จ้ะ ของเราเอง
ของเราเองเราบ่อยากเฮ็ดเราก็วางไว้ซะก่อนก็ได้เราก็ไปหาเฮ็ดแนวใหม่
เราบ่อยากเฮ็ด แม่นค่ะ
บ่หั้นก็รกแต่หั้นบ่บาดก็หยุดไปเฮ็ดงานบ่ไปเฮ็ดตีฝ้าให้เขาเจ้า
ไปเฮ็ดอย่างอื่น
แม่นก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ประมาณ2 อาทิตย์
เราอยากถอนเอาเท่าใดก็แล้วแต่ว่าซั้นนะคะ แม่ค้านั้นรับบ่อั้นถ้ามี แล้วแต่เจ้าสิถอน บ่อยากถอนก็ไปนอนวันนะคะ <laughs> บ่อยากถอนก็ไปนอนวัน พอเฮ็ดอยู่เดะพี่น้องนี่ เฮ็ดจักงานหนึ่งนี่ก็ถอนบ่ทนค่ะ
จึงว่าเว้ากันคุยกันกับแฟนอยู่
แม่นบ่ จ้า
ก็เราบ่มีต้นนี้จักสิเอาเงินไสเนาะมากินมาใช้ว่าซั้น
เออ ค่ะ นี่อยากได้เท่าใดก็มาถอนเอาเนาะ อยากได้หลายก็
อยากได้ขายอยากได้เงินใช้ก็มาถอนขายก็ได้ใช้
จ้ะ อยากได้หลายก็ถอนหลาย
อยากได้หลายก็ถอนหลาย
ค่ะ จ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในผักหอมเปนะคะพี่น้อง อู้น่ะ เนาะ เขาขึ้นใหม่อีกแล้วเนาะ
นี่ล่ะกำลังขึ้นกำลังยืน
จ้า โอ้ แป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็ขึ้นนำก้นเดะมื้อสองมื้อก็ขึ้นแล้ว
จ้า อ๋อ พี่น้องคะเดี๋ยวสิพามาเบิงในส่วนนี้คือ ผักหอมเปที่แม่เตี้ยกับพ่อเพิ่นเอาขึ้นมาต้องเอามาเลี้ยงแบบนี้
แม่นครับ
แช่น้ำบ่คะพ่อ
ครับแช่น้ำไว้
แช่น้ำไว้นะคะ
เพิ่นจั่งบ่เหี่ยว
ค่ะ เรา เฮาตอนแลงบ่
ตอนแลงครับ
ตอนแลงเฮามาล้างบ่คะ
ครับกะว่าได้พอประมาณแล้วก็มาล้างมาแต่งบัด
ค่ะมาล้างมาลิใบเหลืองออกเขาเอิ้นว่ามาแต่งมาซ่อมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นก็ ใส่ถุงชั่งกิโลให้เขาเจ้า
ใส่ถุง
เป็นถุงละ5 กิโล
ถุงละ5 โล
ถุงละ5 โลนะคะ ก็ส่งแม่ค้าตอนนี้อยู่ที่ถุงละ50 บาท ราคาบ่ทันขยับหลายพี่น้อง <laughs> ตอนแม่เตี้ยสิปลูกแม่เตี้ยเคยบอกให้ฟังว่าเขาเจ้าเคยขายถุงละ110 บาท <laughs> ละ100นี่ก็ม่วนแล้วนะเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้วครับถุงละ100 โอ้ย
ยากขยับค่ะ ถ้าจัก100นี่ก็ม่วนแล้วเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
โอ้ยเพิ่นไปหาน้ำมาให้กินบ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังมาเว้าเรื่องผักเฮานี่ <laughs>
น้ำก่อนใจเย็นๆก่อน
กินน้ำก่อนใจเย็นๆก่อนว่าซั่น อันคุณโพจระต้องให้มาเบิ่งไกลๆได้จังสิเห็น
แม่นเอากล้องมาใส่ใน
ซาวบ่ได้มันสิปักมือเพิ่นว่าแม่นบ่
มีเสียนตัวครับมีเสียน
โอ้มันสิมีเสียนพี่น้อง
เสียนดอกมัน
ให้เบิ่งนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ผู้ใดบ่เคยเห็นในผักหอมเปปะตานี่มาเบิ่งไกลๆซูมให้เบิ่งไกลๆนะคะ เนี่ย ที่เอามาหว่านน่ะเนาะ
แม่น
นี่นะคะ นี่คือ
เม็ด เม็ดงายังใหญ่กว่าอยู่ครับ
หน่อยก็เม็ดงาเนาะหนูว่าเนาะ
น้อยแห้งเลือก
หน่อยก็เม็ดงาอีกพี่น้องคะ นี่ ในผักหอมเป เบิ่งในถาดเบิ่งในถุงนะคะ อ่ะผู้ใดอยากได้กะ มีแบ่งอยู่ดอกพี่น้องค่ะเดี๋ยวสาวน้ำยืนสิอ่อนแม่เตี้ยให้
นี่ละจงไว้ว่าสิไปหว่านกระปุ่นล่ะมันเฮ็ดบ่ทันเฮ็ดบ่ไหว
<laughs>
ก็ได้โยไว้ก่อน
ปลูกงานเดียวยังเก็บบ่ทันยังเฮ็ดบ่ทันถ้าไปเฮ็ดตัวนั้นบ่ไหวอีหลีมันสิเสียได้บัดตานี้
บ่ไหว ถ้าสิถิ่มมันสิถิ่ม
มันสิถิ่มแม่นเอาตัวเดียวนี่ล่ะเนาะ
เฮ็ดน้อยๆอยู่ว่าเก็บอยู่จนว่าบ่หรือว่าซั่น
จ้ะ <laughs> อันขั้นตอนที่ยากที่สุดของการปลูกผักหอมเปคือขั้นตอนใดก็แม่
สิว่าตอนใดล่ะตอนล้างตอนลินี่ล่ะมันช้า
เพิ่นเว้าให้ฟัง
ตอนแต่งน่ะ
ตอนแต่งแม่นบ่ตอนมาลิตอนมาแต่งน่ะแม่นบ่มันช้าแม่นบ่มันบ่ทันใจ
ตอนแต่ง แม่น ช้ามันบ่ทันใจ
<laughs> จริงๆมันบ่ได้ยากดอกพี่น้องคือมันบ่ทันใจอยากได้เร็วๆอยากแล้วน่ะเนาะ
ได้เร็วๆ
แต่ว่าต้องมานั่งยามกลางคืนก็มานั่งอยู่นี่แม่นบ่
ล้างนี่ก็เอามาขึ้นไว้เตียงนี่ก็นั่งแต่งแหละ
น่ะ
แต่งเอาลิใบมันออก
จ้ะ
ใบเบ้าใบหยังมันออกตอนนี้คือแล้วแล้ว
จ้ะนี่งามแล้วนี่งามแล้วลางอันก็บ่ต้องแต่งพี่น้องเขางามแล้วยกเว้นว่าที่มีปัญ
ใบเบ้า
ที่มีปัญหาอีหลีเบิ่งนี่ นี่นี่
เออ
เออ นี่
ใบเบ้ามันออก
ก็สิเอาเนี่ย เนี่ย เอาออกเหลืองนี่เนาะ นี่ เนี่ย ก้านมันหัก
มีดอกก็เด็ดดอกถิ่ม
ก็น่าสิประมาณนี้ นี่พี่น้องได้แล้วเนี่ย
ส่ำนั่นล่ะ
ค่ะ นี่ล่ะ ยากตอนนี้เท่านั้นว่าซั่น นี่ยากที่สุดแล้วนะพี่น้อง <laughs> ยากที่สุดแล้วนะการปลูก
แต่ว่าดี แต่ว่าอยู่ในฮ่มนั่นล่ะบาดนี้
เออ บ่ สำหรับแม่เตี้ยนี่ยากที่สุดแล้วนะ นี่ ลิใบนี่นะคะ <laughs> ก็มันหลายเนาะ อ่ะ นะ มื้อนี้มาเยี่ยมมายาม มันสิขัดเวลาเพิ่นถอนเด้นี่ มันสิได้น้อยเด้มื้อนี้พี่น้อง <laughs> มา
บ่เป็นหยัง
สิให้เพิ่นไปถอนต่อเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณแม่เตี้ยหลายๆ ค่ะ กะออนซอนไปนำกันพี่น้อง มาเยี่ยมมายามอีกรอบหนึ่ง เห็นพี่น้องสนใจหลาย อยากปลูก อยากปลูกบ้างจังเลย อันซื้อแนวมันอยู่ไส <laughs> อยู่นี่ค่ะ ซื้อแนวอยู่นี่
มามีแต่รุ่นอายุ 50 60 ปี ผู้เฒ่าไปทำงานบ่ได้ อยากปลูกอยากเฮ็ด
อยากอยู่กับบ้าน อยากปลูกแม่นบ่
อยากอยู่กับบ้าน อยากเฮ็ด เฮ็ดสวน
ไปขีดสองขีดก็ได้
แบ่งๆ กันไปก็คือผู้ละซื้อหน่อยซื้อหลาย
ใครสนใจอยากได้
ให้แอดไลน์สาวน้ำยืน
ติดต่อสาวน้ำยืนเด้อ
จ้า ก็สิรวบรวมหลายเติบจังสิมาซื้อนำแม่เตี้ยให้ เพราะว่า
รวบรวมไว้
แม่น เพราะว่าถ้าสั่งขีดสองขีดก็สิบ่ทันมาเอาให้นะคะ <laughs> สั่งเป็นกิโลจังสิมาเอาให้ เอ้า เท่าใดก็แบ่งนะพี่น้องค่ะ แอดไลน์สาวน้ำยืนนะคะ
มันหลายเด้ น้อยๆ ก็ได้
จ้า แอดไลน์สาวน้ำยืน เพราะว่าแม่เตี้ยเพิ่นจะบ่สะดวกไปส่ง ก็คือเพิ่นอยู่ในสวนเนาะ โทรศัพท์ยังบ่ค่อยได้เบิ่งแม่นบ่
นี่โทรศัพท์ยังบ่ค่อยมีเวลาเบิ่งเลย
น่าน เห็นบ่ คลิปเจ้าของขึ้นแสนวิวยังบ่ฮู้เลย
ไผโทรมาก็รับ ไผบ่โทรก็บ่ได้โทรไปหาหมู่พวก โทรมาเอา บ่ได้เขาก็มาหา
จ้า จ้ะ มื้อนี้ขอบคุณแม่เตี้ยหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพ่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่ติดตาม
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ